เช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีตักบาตรพระสงฆ์9รูปก่อนปฏิบัติภารกิจประเมินสถานการณ์และติดตามการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลังจากเหตุการณ์อุทกภัยที่บ้านเกาะทรายบ้านผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยนายกรัฐมนตรีนำผ้าอ้อมเด็กที่ใช้เงินส่วนตัวซื้อมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่โดยนายกรัฐมนตรีจะไปให้กำลังใจมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่วัดพรหมวิหารจากนั้นช่วงบ่ายจะลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในเขตชุมชนตำบลวัดเกตไปสถานีวัดระดับน้ำ P1 เชิงสะพานนวรัตน์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและผู้ปฏิบัติงานที่สำนักงานแขวงกาวิละก่อนมอบถุงยางชีพพบปะประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบที่ถนนช้างคลานต่อไป ช่อง 7HD ร่วมกับกองทัพไทยเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศสามารถบริจาคได้ทุกวันที่ช่อง 7HD นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นสอบถามข้อมูลได้ที่ 024957777 กด 0 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ